คำกล่าวของคนรุ่นก่อนที่ว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อู่ข้าว อู่น้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปัจจุบันไม่เหลือภาพจำให้แก่คนรุ่นหลังได้เข้าใจอีกต่อไป แม้ว่าภาครัฐจะมีนโยบายต่างๆมาช่วยเกษตรกรแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนนี้ได้อย่างเป็นระบบตามที่ควรจะเป็น อาชีพเกษตรจึงมีความอ่อนแอลงเรื่อยๆ เราจะร่วมกันปกป้องภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นความมั่นคงทางอาหาร และถือเป็นสมบัติของชาติได้อย่างไร พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นแกนกลาง รับเรื่องเดือดร้อนจัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย และแผนแม่บท นำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกร โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน ไม่รู้เท่าทันเงื่อนไขที่อยู่รอบตัว ยิ่งจะผลักดันซ้ำเติมเข้าสู่สภาวะยิ่งทำกลับยิ่งจน ภาคเกษตรกรรมไทยเดินทางมาถึงจุดที่ เกษตรไม่สามารถดูแลเกษตรกรได้ เราจะนำพาเกษตรกรค่อยๆออกจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร
เกษตรกรรมคือชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ผมคิดว่าอาชีพเกษตรกรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งของประเทศชาติและโลก เพราะมนุษย์ทุกคนต้องกินเพื่อดำรงชีวิต อาชีพเกษตรกรรมจะดำรงอาชีพอย่างมีความสุขได้นั้นยาก เพราะปัญหาของเกษตรกรมีความซับซ้อนของระบบอย่างมาก เพราะความไม่เข้าใจของผู้บริหารทำให้การบริหารจัดการให้ได้สำเร็จและถูกต้องนั้นยาก ทำให้อาชีพเกษตรกรรมตกอยู่ในวังวนเดิมๆของการแก้ไขปัญหา ยากนักที่จะแก้ไขได้ตามความต้องการของเกษตรกร เพราะฉะนั้นสภาเกษตรกรจังหวัดและสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช 2553 ได้รวบรวมปัญหาของเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรทั่วประเทศ จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม โดยใช้ข้อมูลจากล่างสู่บน รวบรวมข้อมูลจัดทำแผนเพื่อนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนำไปสู่แผนปฏิบัติตามหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบในงานด้านเกษตรกรรม ให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกร
เราเชื่อว่าการสร้างความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรรม จะต้องเริ่มต้นจากการสร้างระบบและโครงสร้างพื้นฐาน ออกแบบกลไกเชิงการกระจายอำนาจของภาครัฐ ในระดับท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ 1 หลัก 2 ฐาน 3 ทิศ 11 ทาง และ 32 วิถี โดยเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ เชิงเงื่อนไขความพร้อมและความถนัดของเกษตรกรแต่ละคนและแต่ละกลุ่ม ฐานข้อมูลเชิงกลยุทธ์และเทคโนโลยีด้านสารสนเทศ ต้องใช้ข้อมูลเชิงสถิติเพื่อให้เข้าใจปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของเกษตรกรในระดับชุมชน ฐานการกระจายอำนาจจำเป็นต้องมีโครงสร้างหน่วยงานและงบประมาณของภาคเกษตร โดยยึดเอาพี่น้องเกษตรกรเป็นศูนย์กลาง ทิศที่ 1 สร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของเกษตรกรเพื่อเปลี่ยนศักยภาพ จากทำมาหากินสู่ทำมาค้าขาย โดยมีเป้าหมายเพื่อเข้าสู่รูปแบบ โมเดลเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าตั้งแต่อยู่ในมือเกษตรกร ทิศที่ 2 ทิศทางสู่เกษตรสีเขียว โดยมุ่งเน้นระบบการผลิตที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องตามข้อกำหนดสากลด้านความยั่งยืนในด้านต่างๆ ทิศที่ 3 ทิศการมุ่งสู่ตลาดโลก มีเป้าหมายในการพัฒนายกระดับการผลิตเพื่อเชื่อมโยงโอกาสของสินค้าเกษตร และอาหารของประเทศไทยในตลาดโลก
ผมคิดว่าทิศทางการพัฒนาเกษตรกรรมจากล่างสู่บน จังหวัดสู่ระดับชาติ ในแนวทางแผนแม่บทของสภาเกษตรกรจังหวัดและสภาเกษตรกรแห่งชาติ จะเป็นวิถีใหม่ ของเกษตรกรเพื่อเพิ่มศักยภาพ สร้างความเข้มแข็ง สร้างความยุติธรรม โดยเฉพาะปัญหาราคาสินค้าเกษตร ให้แก่พี่น้องเกษตรกรสร้างรายได้เพิ่มความมั่นคง ให้สมกับอาชีพที่สำคัญอาชีพหนึ่งเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของชาติบ้านเมือง
การแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรม นอกจากต้องมีแผนการดำเนินการเชิงกลยุทธ์ที่แหลมคม จำเป็นต้องทำกันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ต้องได้รับความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนไปด้วยกัน